หลังจากเราเซตระบบในเมนู Cloud Server ในเครื่องแล้ว หรือว่าเสียบแลนที่บอร์ดแล้ว ให้เรามาที่เมนู Access จากนั้นมาที่เมนู Device กดเลือกค้นหาหรือ Search เพื่อค้นหาเครื่อง จากนั้นกด Search อีกครั้ง เมื่อเครื่องที่ค้นหาปรากฏขึ้นแล้ว หากเป็นเครื่องที่เป็น Push Device อย่างเช่น Smart AC นะครับ ก็สามารถกดเพิ่มหรือกด Add ตรงนี้ได้เลย จากนั้นเราก็สามารถตั้งค่าตัวชื่อของเครื่องนะครับ แล้วก็เลือกประเภทไอคอน จะมีอยู่ 3 ประเภท ก็คือ 1 ประเภทที่เป็น door หรือประตู เป็น parking barrier หรือว่าไม้กั้นรถนะครับ แล้วก็ flap barrier หรือว่าตัว flap ที่เราเห็นตามสถานีรถไฟต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเลือก add to level ได้นะครับ ก็ถ้าเป็น general จะเข้าได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ clear data in the device เนี่ยนะครับ ก็ถ้าหากเราติ๊กเนี่ยนะครับ มันจะลบตัวข้อมูลทั้งหมดในเครื่องก่อนที่จะทำการ add นะครับ อันนี้ถ้ามีข้อมูลอยู่ในเครื่องนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเคลียร์นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แต่ถ้าหากเป็นบอร์ดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างข้างบนนะครับ เป็นบอร์ด inbio 260 นะครับ ก็จะสังเกตดูว่าจะมี IP นะครับ มีตัว Subnet อะไรต่างๆนะครับ มี Serial แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Set Server ข้างหลังนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ เราสามารถ modify หรือปรับแต่ง IP ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ อันนี้จะเป็น 192.168.1.202 นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็ใส่IP ใหม่ไปได้เลยนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เครื่องตัวอุปกรณ์หรือบอร์ดนะครับ ก็จะรีสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ IP ก็จะเปลี่ยนไป หลังจากที่เราเปลี่ยน IP เมื่อกี้นะครับ เรากด Search หรือค้นหาใหม่อีกครั้งนะครับ ตัว IP นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับ ส่วนเครื่องที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ก็จะขึ้นว่าได้ทำการเพิ่มไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเพิ่มบอร์ดบนตัวซอฟต์แวร์กันนะครับ เมื่อกี้สังเกตดูจากที่ IP จะเปลี่ยนเป็นจาก 202 เป็น 211 นะครับ การเพิ่มนะครับก็สามารถกดเพิ่มหรือ add ด้านหลังได้เลยครับ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เลือกเป็น เซิร์ฟเวอร์เป็นรูปแบบ IP หรือโดเมนนะครับ ถ้าเราใช้เป็น IP ก็คลิกเป็น IP จากนั้นใส่ IP Server ใหม่นะครับ ก็ ที่ test ก็จะเป็น 192.168.1.112 นะครับ ใส่พอร์ตนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ พอร์ตจะอยู่ด้านล่างตอนเราค้นหานะครับ ข้างหลังนี้ 8088 นะครับ จากนั้นเหมือนกันเลยครับกับตัวอุปกรณ์ ก็เลือกเป็นไอคอน เป็นประตู เป็น parking แล้วเป็น Pavilion นะครับ แล้วก็เลือกสามารถเลือก Area ได้นะครับ แล้วก็ เลือก Access Level นะครับ ก็เลือกเป็น General ก็ได้นะครับ จะให้ Clear Data ไหมนะครับ ถ้าไม่เคลียร์ไม่ต้องติ๊กนะครับ กดโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มตัวอุปกรณ์ทั้งบอร์ด แล้วก็ device ที่เป็น โปรโตคอลที่เป็น Push นะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับ เราก็สามารถกดปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ รอสักครู่หรือว่า refresh ดูครับว่าอุปกรณ์ขึ้นมาหรือยังนะครับ หลังจากอุปกรณ์ขึ้นมาครบแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เป็น Push Protocol นะครับ เราสามารถติ๊กเลือกเครื่องนะครับ แล้วก็มาที่ตัวControl นะครับ เราสามารถ อัปเกรดอะไรเฟิร์มแวร์ต่างๆ ได้จากหน้านี้นะครับ สามารถ sync ข้อมูลนะครับ จากซอฟต์แวร์ไปที่เครื่องได้จากตรงนี้ครับ Synchronize all data to device นะครับ ที่บอร์ด inbio ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Setup นะครับ เราก็ สามารถให้เครื่อง ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ไว้สำหรับ Register ได้นะครับ ก็กดตรง Register Device จากนั้นเปลี่ยนจาก Yes จาก No หรือไม่ใช่นะครับ หรือเป็น Yes นะครับ หรือใช่เครื่องที่เป็น ไว้สำหรับ Register นะครับ ก็กด Yes แล้วก็กดโอเคนะครับ ส่วนตัวบอร์ด inbio นะครับ จะไม่สามารถทำเหมือน อุปกรณ์ที่เป็น Push Protocol หรือว่าเป็น Standalone ได้นะครับ นะครับ Device จะไม่รองรับนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในการเพิ่มอุปกรณ์